สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้นะคะเราจะมาฉลอง 200,000 Subscribe นะคะ ตอนนี้ YouTube ของเรามีคนติดตามนะคะ 200,000 Subscriber แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คือตั้งแต่แบบเริ่มทำช่องมาเก็ตไม่คิดว่าคนจะดูด้วยซ้ำเราแบบไม่ได้คาดหวังเลย จนมาถึง 200,000 ซับแล้วก็แบบเกินความคาดหวังมากก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ดูโครายเติบโตไปด้วยกันนะคะ ใช่ไหมครับ ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาฉลอง 200,000 ซับด้วยการทำขนมปังตุรกีนะคะ วันนี้เกดก็จะทำเยอะเลยก็จะทำแจกน้องๆเด็กๆแถวบ้าน แล้วก็แจกเผื่อลูกค้ามาซื้อของก็ให้เขาหยิบคนละชิ้น2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเดี๋ยวก็จะมาทำขนมปังง่ายๆสไตล์เกดเหมือนเดิมนะคะ ปักโครายเก็บก่อนเอาโครายไปเก็บก่อนนะคะ <laughs> ส่วนผสมนะคะทุกคนก็จะอันนี้เกดจะทำขนมปัง หวานกับคาวนะคะ หวานเนี่ยก็จะเป็นไส้ใบเตยแล้วก็ไส้วานิลานะคะ ส่วนคาวเนี่ยก็จะเป็นไส้กรอกกับชีสอะไรเงี้ย ส่วนขนมปังมันก็จะต้องทำแยกกันเนาะ มันก็จะต้องทำขนมปังหวานกับขนมปังเค็มนะคะ อันนี้ขนมปังหวานนะคะ เกดก็จะใช้นมสดนะคะ นมจืดนี่แหละค่ะ นมวัว 100% นะคะ แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆเนี่ยเกดจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มียีสต์นะคะ แล้วก็มีไข่ไก่2ฟองนะคะ แล้วก็มีผงวานิลา หรือว่าจะเป็นกลิ่นวานิลาก็ได้ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันเกดใช้น้ำมัน เป็นน้ำมันองุ่นนะคะ หรือจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็แป้งขนมปังนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดสอบยีสต์ก่อนว่ายีสต์เราทำงานหรือเปล่า ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปในนมอุ่นนะคะ นมก็จะต้องอุ่นพอประมาณ ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป เพราะว่าถ้าร้อนเกินไปยีสต์ก็จะไม่ทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าเย็นเกินไปเนี่ย ยีสต์ก็ไม่ทำงานอีกเช่นกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนๆผสมนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้นะคะ จนกว่ายีสต์เราจะทำงาน ถ้ามันฟูฟองขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่ายีสต์เราทำงานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ค่ะ ก็ระหว่างที่เรารอยีสต์นะคะ เราก็จะมาร่อนแป้งนะคะ ทุกคน เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วมันพังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะทุกคน2ฟอง ไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้นะคะ คือมันเป็นขนมปังที่แบบทำกินที่บ้านนะคะเราไม่ได้ทำขายสูตรก็จะไม่ได้เป๊ะมากนะคะ กะกะเอาเพราะว่าคนตุรกีเขาก็จะทำขนมปังแบบกะกะเอานะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะทุกคนแล้วก็ผงวานิลานะคะเป็นเหมือนน้ำตาลไอซิ่งกลิ่นวานิลานะคะเกดใส่1ซองเลยแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะผสมไม่ใช่คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่นมกับยีสต์ที่เราพักไว้นะคะทุกคน แล้วก็ นวดนะคะให้เข้ากันนะคะขั้นตอนนี้ก็จะเละๆนิดนึงนะคะแต่พอเรานวดไปสักพักมันก็จะไม่เละนะคะนวดจนแป้งกลายเป็นก้อนเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือถ้าเกิดมีเครื่องนวดก็ใช้เครื่องนวดได้เลยนะคะแต่ว่าเราไม่มีนะคะใช้มือก็ได้เหมือนกันนะคะ พอเรารวบแป้งนะคะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเราก็จะใส่น้ำมันนะคะทุกคน ลงไปนะคะขั้นตอนนี้มันก็จะเละๆนะคะทุกคนแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ พอเรานวดไปสักพักนะคะทุกคนแป้งมันก็จะรวบเป็นก้อนแบบนี้นะคะมันก็จะไม่ค่อยติดมือเราละแต่ว่ามันก็จะติดอยู่บ้างนะคะเอาให้แบบส่วนผสมมันเข้ากันดีคิดว่าแบบมันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้นะคะคือขึงดูเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นฟิล์มขนาดนั้นนะคะมันก็จะขาดบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะนวดเกดใช้เวลานวดประมาณ15 นาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้นะคะ จนกว่าแป้งเราจะฟูขึ้นเป็น2เท่านะคะทุกคนปิดฝานะคะเกดก็ใช้ฝาหม้อปิดเลยหรือจะใช้พลาสติกอะไรปิดก็ได้นะคะไม่ให้อากาศเข้านะเพราะว่าถ้าเข้าเนี่ยแป้งเราจะแห้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะรอแป้งประมาณ1ชั่วโมงนะคะเพราะว่าอากาศร้อนชั่วโมงหนึ่งมันก็น่าจะขึ้นแล้วนะคะยังไม่เสร็จลูก ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงกว่านะคะแป้งของเราก็ว้าวอลังการมากเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปแป้งก่อนนะคะอันนี้คือแป้งขนมปังหวานนะคะเราจะทำไส้หวานนะคะเกดจะเอาแป้งนะคะแป้งที่เราทำนั่นแหละค่ะมาโรยนะคะเพื่อไม่ให้มันติดนะคะทำแป้งนวลนะคะแล้วก็แป้งของเรานะคะเราก็จะมาชกไล่ลมนะคะ เอาอากาศออกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนวดสักหน่อยนะคะทุกคนให้มัน ไล่อากาศออกให้หมดนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแบ่งแป้งนะคะแล้วก็นวดนะคะ แบ่งแป้งแล้วก็ขึ้นรูปนะคะทุกคนคลึงง่ายๆเลยนะคะทุกคนหรือว่าอยากจะขึ้นรูปอะไรก็ได้นะคะ
มาแล้วครับ
จ๊ะเอ
ผมมาช่วยแล้วครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ช่วยป่วน ไม่มีค่ะ ขอไล่ซอยนี่นะสิบ่เสร็จง่ายนะลูกนะ
แอนมาลูก
ไอพี่ทำไมมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นวะ
ตรงไหนอ่ะ
<laughs> มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เอาเล็กอีกหน่อยสิ
ประมาณไหน
อันนี้มีใส่บ่ลูก
อันนี้แล้วลูกจะเฮ็ดเป็นใส่หวานใส่ใบเตยกับวานิลาใส่ครีมใบ
ได้ปะ
เอาแล้วมันคือว่าเห็นใส่
เตยกับซีวานิลา มันต้องอบก่อนแล้วมันก็ฉีดใส่ไง
อย่าง
อ๋
ทีหลังไง
นี้ได้ไหม
อ
ปิยพัฒน์
เบิ ดซ้ำนี่บ่
แมน อันนี้หวานอันนู้นเค็มอยู่นู่น
อ๋อ
มันแป้งคนละส่วนกันต้องทำแป้งคนละตัวเพราะอันนี้มันแป้งหวานอันนู้นแป้งมันเค็ม เรียบร้อยนะคะทุกคนอันนี้เราก็ขึ้นรูปนะคะไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้แป้งนะขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะก็จะหาผ้าหรือพลาสติกเนี่ยมาคลุมหน้าไว้นะคะอย่าให้แป้งโดนอากาศมากเดี๋ยวหน้าแป้งจะแห้งนะคะเดี๋ยวเราก็รอแป้งขึ้นฟูแล้วก็เอาไปอบกันแล้วก็มาฉีดไส้นะคะอันนี้นะคะก็คือแป้งที่เกดจะทำไส้เค็มนะคะทุกคนอันนี้นะคะเกดใช้ส่วนผสมคล้ายกันกับไอตัวหวานแต่แค่ตัดน้ำตาลออกแล้วก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเกดจะขึ้นส่วนผสมให้นะคะทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็จะมานวดไล่ลมนะคะ อันนี้ก็พอนวดไล่ลมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งขึ้นรูปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะใส่ไส้ชีสแล้วก็เป็นไส้กรอกนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะ เดี๋ยวพอให้มันฟูขึ้นเป็น2เท่าแล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะนี่ อันนี้นะคะเราก็จะทำเป็นไส้กรอกนะคะทุกคน นี่นะคะก็แค่กดขนมปังแบนๆแล้วก็เอาไส้กรอกวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ราดด้วยมายองเนส เคทชับนะคะซอสมะเขือเทศ ถูๆไปเลยนะคะทุกคนคือถ้ามันมีที่บีบแบบมันก็จะง่ายแต่ว่า เกดซื้อเป็นขวดที่แบบมันไม่มีที่บีบนะคะก็เลยเอาใส่ถ้วยแบบนี้มาและก็มายองเนสนะคะ โอ้ยสวยงามมากเลย <laughs> 1ชิ้นนะคะแล้วก็วางไว้
เหมือนขี้
ไอวี่ทำสวยมากเลยจ้า เกดก็ไม่ได้แบบ professional นะคะทุกคนก็ไม่ได้แบบว่าทำสวยมากแต่ว่าก็ทำแบบกินได้นะคะถ้าทำขายก็คงไม่มีใครซื้อ <laughs> พอดูจากหน้าตาแล้วไม่น่าจะรอดนะคะถ้ามีออริกาโน่นะคะโรยออริกาโน่ไปด้วยมันก็จะหอมกว่านี้แต่ว่าเราไม่มีนะคะเราก็เลยไม่ได้โรยก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าหน้าตามันไม่ค่อยสวยแต่ว่ามันอร่อยแน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าไส้กรอกเราก็ใช้ของดีมากซื้อจากเซเว่นนะคะไส้กรอกหนังกรอบอย่างดี นี่คือขนมปังไส้กรอกของเรานะคะทุกคน <laughs> หน้าตามันก็ดูน่ารักไปหน่อยนะคะ แล้วก็อันนู้นเดี๋ยวอันนู้นไส้หวานนะคะแล้วก็อันนี้มีชีสแล้วก็ไส้หวานนิดหน่อยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะรออบซึ่งไส้หวานเนี่ยพร้อมอบแล้วนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะรอไปก่อนก่อนที่อบเนี่ยเราก็จะเปิดเตาวอร์มเตาไว้ที่ไฟ180องศานะคะไฟบนล่างปิดพัดลม ก็เกดใช้เวลาวอร์มเตาเนี่ยประมาณ10นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาอบกันนะคะอันนี้ขนมปังเราก็พร้อมจะอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทาหน้าขนมปังนะคะด้วยไข่แดงแล้วก็ทำการแยกไข่แดงไข่แดงแตก ไข่แดงนะคะกับไข่ขาวออกจากกันนะคะ โอเค ปึ๊บนี่นะคะไข่ขาวเก็บไว้แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะประมาณ1ช้อนนะคะโอเค แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะนำมาทาหน้าขนมเราบางๆนะคะก่อนที่จะนำไปอบนะคะ เธอข้างๆด้วย
ทานแล้วนะ
ไม่มันยังไม่ทั่วไงข้างๆจุ่มอีกนิดนึง โอเคค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะนำไปอบกันนะคะทุกคน ชึบ อบไฟบนล่างนะคะ180องศา20นาทีนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ลูกจะกินขนมปังไหม
กินมาลูก
กินไหมครับ
กินครับรอกินอยู่
สวัสดีครับเย้ เก่งจังเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาอบอันนี้ต่อนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือชีสนะคะทาหน้าขนมเหมือนเดิมเลยนะคะด้วยไข่แดงกับน้ำมันนะคะผสมกันนะคะ ชีสเนี่ยเราก็จะโรยด้วยงาขาวกับงาดำนะคะผสมกันนะคะ อบระยะเวลาเท่ากันเลยนะคะทุกคนก็ประมาณ20นาทีนะคะคือเตาแต่ละบ้านไฟอาจจะเบาแรงไม่เท่ากันเนาะก็คือ15นาทีเนี่ยก็อาจจะสุกแล้วเราก็มาดูสีก็ได้นะคะว่าสีมันเข้มพอหรือยังนะคะเกดก็จะดูว่าประมาณ 15-20 นาทีแต่ว่าของเกดเตาที่ตุรกีนะประมาณ15นะคะแต่ว่าเตาที่เนี่ยเกดใช้20นะคะ ก็คือต้องดูเตาอ่ะ <laughs> แต่เราก็จะมาฉีดไส้ตัวนี้นะคะทุกคนเกดบอกก่อนเลยว่างานฉีดไส้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ถนัดด้วยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเละหรือไม่เละเนาะอันนี้คือเกดไม่มีแบบว่าถุงที่เอาไว้ฉีดไส้นะคะเกดก็จะใช้ถุงมันเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ แข็งอยู่นะคะ แล้วก็เกดทำความสะอาดมันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันด้วยชิ้นนี้นะคะ เจาะก่อนไอวีเอาช้อนให้พี่เกดหน่อยสินี่ เจาะรูก่อนนะคะทุกคนแล้วก็คว้านนะคะให้มันกวางๆกวางๆกวงๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะฉีดไส้เข้าไปเนาะ นี่นะคะแบบนี้ กะว่าไส้เต็มนะคะเราจะรู้สึกได้นะว่ามันเต็มนะคะก็พักไว้นะคะ อันนี้ต่อไปเราก็จะฉีดไส้ครีมวานิลานะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ฉีดไส้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะกินแล้วก็เอาไปไว้แจกลูกค้าด้วยนะคะทุกคนคะ ไส้กรอกตลกมากทุกคนดูคือเกดผ่าไส้กรอกครึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็เลยโค้งนะคะ ตลกมากอันนี้คือที่เราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปแจกลูกค้าไปวางไว้หน้าร้านนะคะเดี๋ยวก็จะเอาที่เป็นไส้กรอกมาวางตรงกลางนะคะ เรียบร้อยนะคะมาแล้วจ้า ตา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 
โอ้
น่ากินจังเล
น่ากินจังเลย
ย
สวยมากสวยมาก
น่ากินมากเลย
ให้
อ่ะเดี๋ยว
เชิญชิม
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
คืออะไรคือเขาฟางเขาปูเหรอ
อันนี้เขากวาง
กินดูชิมดู
โอ้
โอ้
โอ้ยครึ่งลูกเลยอ่ะ
อร่อยไหม
<laughs> ประพรอันนี้ฉันทำเอง
ชิมชิมชิม
เป็นของสมน้ำหน้าคุณให้ลูกค้า
อันนี้ก่อน
<laughs> อาริโอไปก่อนริโอแก้มกับขนมปัง
แป้งนิ่ม
แป้งนุ่มไหม
นิ่มนิ่มแป้งให้ชิมแป้ง
รสชาติเหมือนฮอทดอกเลย
เอากินฮอทดอกเนาะ
ให้ชิมแป้งว่าแป้งนิ่มไหม
มันตายยังไม่หมด
แป้งโอเคไหม
นี่ไส้หวานนี่ไส้หวาน
อันนี้ไส้หวานอันนี้ไส้ชีส
อยากกินชีสอ่ะ
นี่ยังชีสอร่อยด้วย
ของฝากให้พ่อกับแม่ประพลเธอเอาไหนหนึ่งชิ้น
นี่ได้แล้วนี่
แม่อีกเหรอ
ชีสยืดมากเลย
โอ้
ชีส
อร่อย
ยผมจะกินเบียร์
ยืดมากเลยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
สั่งได้นะคะ
เออไม่ขาย
ครับ
เมื่อยนวดมือไม่มีเครื่องนวดแป้ง
นี่เลย
เอาไหมประพล
นี่เอา
ประพลเดี๋ยว
เดี๋ยวกินไม่หมด
เอาชิมอันนี้ชิมกับพี่อ่ะ
ไม่เอากินดึงชีสให้หน่อย
ไม่ก็เดี๋ยวฉันเอาให้เธอไปกินที่บ้านไง
ดึงชีสดึงชีส
หนึ่งชีส เอาชีสมาจากไหนอ่ะมันต้องกินไงอ่ะ
ไม่ อันนั้นอ้อเดี๋ยวหนูให้อันใหม่ให้อันใหม่
บอสเดี๋ยวจิตตีกับเบียร์ไม่ยังดอก
เอาเหรอ
มันจะชิมชีสหน่อยเดียว
อ๋อเขาจะชิมชีสเหรอ
เป็นอย่างเนาะกินขนมปังแก้มเบียร์
ยงขนมปัง
มองคนนู้นนั่นน่ะ
มีไส้ใบเตยไส้อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกแล้วก็ชีสบ้านนี่ลูกสามใช่ไหมฉันต้องให้มันครบคนใช่ไหม
ครบคนนะคะ
ไม่ครบคนตีกันอีกเหรอเนี่ย จะหมดแล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีเครื่องนวดขนมปังเนี่ยเกดก็อยากทำเยอะมากกว่านี้แต่ว่าอันนี้นวดมือนะคะ
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะหรือยังคะเร็วๆค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะสวยค่ะ บ๊ายบาย อันที่แจกก็หมดอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้กินนะคะ ในบ้านยังไม่ได้กินเลยแจกไปหมดแล้วนะคะ นี่อันนี้คือที่เหลือที่เกดยังไม่ได้บีบไส้ใส่ก็จะบีบนะคะเกดยังไม่ได้กินด้วยเลยนะคะเดี๋ยวเกดจะกินไส้กรอกแล้วกันอันนี้นะคะ ขนมปังนุ่มมากนะคะ เราก็ให้แบบเขาชิมนะทุกคนก็บอกว่าแป้งนุ่มอร่อยนะคะ อันนี้นวดมือนะคะถ้าเกิดว่านวดเครื่องจะนุ่มกว่านี้อีกก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกดก็มาทำขนมปังนะคะแจกสูตรขนมปังทุกคนนะคะ2สูตรเลยนะคะเป็นสูตรเค็มกับสูตรหวานนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบอยากลองทำตามก็ไปทำตามได้นะคะหรือว่าถ้าอยากให้เกดทำคลิปวิดีโออะไรหรือว่าทำเมนูอะไรแจกลูกค้าอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ข้างล่างนี้นะคะเกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย